เปิดไป 75,000ครับผม
2ได้3นี่ครับ
แม่นครับ2ใน3ครับผม
เด็ดบ่พี่น้อง
เลยแบ่งเลยครับ
แบ่งเลยพี่น้องครับ
เนื้อหนังดีตัวหนังดีเบิดครับ
เอาผู้ใดมีอยากจะได้งัว3โตนะครับพี่น้องครับอันนี้2ได้3นะครับเด้อ75,000ตัวเนาะ
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับเอสารคามฟาร์มวัวนะครับเด้อมื้อนี้มีแม่ลูกงามๆมาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมนี่หลายเลยเด้อครับ สำหรับEP นี่ก็เดินทางมาถึง EP ที่54แล้วเนาะครับเนาะใครอยากจะได้งัวแม่ลูก ใหญ่ๆงัวทองนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีสื่อ2ได้3พร้อมนะครับเด้อเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่งกันพิกัดนะครับก็อยู่ที่ บ้านหนองคูชัยตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับผมแล้วก็งัวทองอยู่ในคอกมีอีกนะครับด้วยเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ที่หลังครับเอาขอบมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้น้ำเลยนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นกลับไปทักทายกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม <laughs> มาพอกันเลยครับพี่
มื้อนี้มีจะคมครับเห็นหลายอยู่เด้
หกโคมครับผม
6 คมมีแต่ลูก
ครับ
แดงๆหนาๆย่อยๆเลยเด้อครับเด้อจังสี่นะครับเนาะ
ครับแม่ติดทองกับมีครับผม
แม่ทองกับมีเด้อครับจะเริ่มจากคู่ไหนก่อนครับ
ครับ เอา
เอาใกล้ๆเลยเนาะ
คุณ เด็ดเลยครับพี่ครับแม่นครับผม
เอาความเด็ดนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เห็นในลูกตัวนี้ย่างหนาเลยเด้อครับพี่น้องครับนอกต่างๆตัวเต็มคักครับผมแล้วก็เห็นว่าตี
แม่นครับ
เบอร์ตีแบรนด์แล้วนะครับพี่น้องครับ
ตีนะครับผมทาใบเอฟครับผมเป็นลูกของK68ครับ
ถ้าใบ F อันนี้มีใบให้อยู่นะครับเนาะ
แม่นครับผม
ลูก KF68 นะครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับผม
ครับ แม่กับผสมเมกาไปครับผมถ้าได้ตรวจท้องพี่ได้30ก็มือแล้วครับ
โอ้ตัวนี้แม่ผสมไว้ให้แล้วเด้อครับเด้ออเมริกา779นี่แหละครับผมผสมวันที่7พฤษภาคม65กำหนดคลอดในใบนี่27กุมภาพันธ์66เด้อครับเด้อของแม่เด้อครับอันนี้เป็นลูกที่ใดครับที่ผสมไว้นะครับผม
ครับ เป็นลูกสองครับผม
อันนี้ลูกแรกลูก2นะครับพี่น้องครับเบื้องลูกตัวแรกมันอายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ เขาว่าประมาณ7 เดือนครับผม7 เดือนได้ครับผม
โอ้7 เดือนนี่ตัวบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ 7 เดือนกว่าเลยครับผม
นี่เด้อ7 เดือนกว่านะครับเนาะ
ครับทาใบเอฟครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวจะให้เบื้องทางนี่ก็คักถาใบเอฟอยู่เด้อครับพี่น้องเอาเบื้องไอ้ฟังราคาก่อนครับคู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้ 175,000ครับ
175,000อันนี้แยกได้ไหมครับ
ขันอยากแยกโทรมาถามเลยครับผม
โทรมาถามได้นะครับพี่น้องครับ
ครับผมเพราะว่าลูกเขาให้ผมมา11เลยครับผมจะได้ให้
มีคนให้11แล้วนะครับเนาะ
<laughs> แม่นครับ
ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับเด้อตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับ
ครับ ครับ
บัดนี้ไอ้แม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
แม่นี่มันเกือบ150ครับพี่เนาะ
เกือบ 150 เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ คือตีต่ำๆ145บวกครับพี่ตอนนี้147 48 มีครับ
คือตีตั้มไห้เด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับนี่เอา
ครับผม ครับ
นี่แหละพี่น้องครับผู้ใดสังเกตเห็นงัวถ้ามีปานแบบนี้บ่ครับให้ลูกนะลูกดีถูกโตเลยครับพี่น้อง
ครับ
นี่
งามครับแม่งามแม่สด
บ่มีตำหนิเนาะครับคู่นี้เนาะ
บ่มีเลยครับผม
ว่าแม่บักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ
ครับแม่ใหญ่ครับผมตีต่ำๆไว้ให้ครับผม
แม่ใหญ่ ตีตั้มๆให้นะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกอีกเถื่อกันนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งทางนี้พี่น้อง ดูด้านนี้นะครับเนาะ จะเฝ้ากันสนุกไหมล่ะตัวนี้นี่โตบักใหญ่เด้อครับเด้อเห็นบ่พี่น้อง
ยิ่งไร
เอาผู้ใดเห็นบ่ชัดก็จังมาเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับเด้อ เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับเบอร์โทร 0831442898 อีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook ครับเอสารคามสารคามเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์หนึ่งครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งพี่บุญชูก็บอกนะครับผม
0930628878ครับผม
ครับผม
นี่เบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับตัวบักใหญ่ตัวเต็มครับผมหนาบึกเลยล่ะเดี๋ยวจะให้เบื้องแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับ
โอ้หนาตึกเลยครับ ครับ ครับ
ดูแผ่นหลังนะครับเนาะนี่ดูแผ่นหลังนะครับเด้อเงาหางบักยางใหญ่เลยล่ะพี่น้องครับนี่ถ่ายบึกๆเลยนะครับเนาะ ถ่ายบึกๆเลยเดี๋ยวจะให้เบื้อง อันนี้เฮ็ดเขาให้แล้วเนาะครับเนาะ
ครับผมนี่เฮ็ดเขาเลยครับผม
นี่แผ่นหลังลูกเอามาเบื้องตัวจริงเต็มๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับผมนมกับว่าติงครับผม
ไม่มีตำหนิ เบื้องมุมกว้างๆครับพี่น้อง นี่เบื้องถ่ายเบื้องหางแม่นะครับเนาะ
แม่ลูกโคนี่โอ้
นี่เด็ดเลยครับพี่น้องครับ
งามดีครับผม
เบื้องชัดๆ
โอ้ไข่แม่ตัวทองผ่านกับว่าต่ำกว่า20พุ่นละพี่เนาะ
แม่นครับ
คู่นี้20ขึ้นแล้วครับ
เบื้องพี่น้อง
ครับมันได้ 30กว่ามือครับ
ให้ลูกนี่มาอย่างงามเลยนะครับเด้อ
ครับ
นะครับเอา นี่หนังข้อใหญ่ๆเลยตัวนี้
ครับหนาตึกเลยครับเนื้อหนัง
หน้าอกใหญ่ๆครับพี่น้องครับเบื้องแผ่นหลังนะครับเรื่องของตัวลูกนี่ครับผม
ครับ
นี่ เอาคู่แรกครับพี่น้องครับ
ครับ
คู่แรกนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบื้องคู่ต่อไปนะครับเด้อพี่น้องครับ ต่อไปคู่ใดครับ
เอาคู่นี้นะครับเด็ดขึ้นเลยครับผม
คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ลูกหนังหนาหนาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อผมลัดไปทางพี่กันพี่น้องครับ
ครับผม
นี่นะครับเด้อ ตัวนี้ลูกบักหนาบักย่อยเลยนะครับลูกของพ่อไหนครับนี่
ลูกตัวนี้เป็นลูกของ กระทิงแดงครับผม
กระทิงแดง
แม่ทอง4 เดือนแล้วครับผม
โอ้บันนี้เป็นแพ็ค2ได้3 นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของกระทิงแดงแล้วก็แม่ท้องซีไว้ด้วยครับพี่น้องครับกระทิงแดงเกิดวันที่1 พฤศจิกายน 64ด้วยครับพี่น้องกะแม่นี่ท้องกับ CY096 นะครับเนาะ ผสมวันที่13 กุมภาพันธ์ 65นะครับกำหนดข้อกับ28 พฤศจิกายน
หาแม่ไหม
65เอาลูกของกระทิงแดงนะครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดไห้นะครับเนาะ
ครับ หนาหนาเลยครับผม
หนาๆเลยตัวนี้นะครับเนาะ เอาผู้ใดอยากจะได้หนาๆย่อยๆนะครับเนาะพี่น้อง
ครับ
นี่ตัวนี้เลย นี่นะครับ เอา นี่มือเกิดกับตามใบเลยพี่น้องครับลูกที่ไหนครับในท้องครับผม
ลูกสองครับผมอันนี้ลูกแรกเลยครับผม
ลูกแรกแล้วก็ลูกสองในท้องนะครับเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวจะยางวนๆให้เบิ้งรอบๆนะครับพี่น้อง นี่เด้อสูงอยู่เท่าไหร่ครับต้นแม่เพิ่นนี่
นี่145เลยครับผมครับ
145น่าจะได้เด้อครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็
ครับ โอ้ลูกงามครับ
ลูกนี่ เนื้อหนังย่อยๆนะครับเด้อเดี๋ยวจะพายางน้ำเบิ้งลูกทั้งนี้พี่น้องครับนี่เบิ้งใกล้ๆเลยพี่น้องครับ
ครับลูกเชื่องเชื่องเลยครับผม
นี่ม้วนเฉียงๆหนังยูๆย่นๆนะครับ
ครับ ครับ
คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้152,000ครับผม
152,000นะครับพี่น้องครับอันนี้คือซื้อ2ได้3นะครับเด้อ
ครับ
นี่รูปร่างหน้าตาเขาบ่ท่านได้เห็นนะครับพี่น้องครับ นี่รูปร่างหน้าตาเนื้อหนังนี่ย่างอยู่ย่างย่นเลยแหละครับพี่น้องเอา นี่ เล็บแข้งขานะครับเนาะ สี่เหลี่ยมบักย่างใหญ่เลยแหละครับผม
ครับมีซื้อ2ได้ 3
อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อนี่แผ่นหลังนะครับเนาะเดี๋ยวจะเบิ้งทางจิ๋มทางตูดนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ จิ๋มท้ายกับ
ซ้ายเข่าขามันเตะ
ซ้ายเข่าขา
ซ้ายทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
นมกับสี่หัวอยู่แล้วครับพี่น้องครับ
ครับนมสี่หัวครับผม กลับไปเลยครับผมละ
ไปแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งแม่มันไหมเด้อครับพี่น้องเด้อแม่คือตัวนี้152,000นะครับพี่น้องครับหูสั่นๆดำๆบดๆนะครับเนาะ
ครับ
นี่ อ่ะนี่แหละรูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ เอาบ่มีตำหนินะครับ
บ่มีครับผม
กีบเล็บแข้งขา นี่แหละ อันนี้คืองวดทองนะครับเด้อซื้อ2ได้3ครับผมนมกับ
ไส้เข่าขามัน
อันที่ยักษ์ๆนี่ก็คือนั่นไส้เข่าขาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับแม่ตัวนี้นะครับเนาะกับลูกตัวเมื่อกี้แหละครับผม ต่อไปครับผม
ครับเอานี่ครับ
อันนี้กับแม่ลูกคือกันเนาะครับเนาะ
ซื้อ2ใน3คือกันครับผม
2ได้3คือกันนะครับพี่น้องครับอันนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้ลูก เมกาวะครับผม
ลูกอเมริกา
แม่ทอง31ครับ
ตัวนี้ลูกอเมริกาแล้วกันแม่ทอง KF31 นะครับตัวนี้เกิดวันที่25พฤศจิกา64นะครับเด้อ นี่ อเมริกานะครับเนาะวันนี้แม่ทองครับ KF31 ครับผม ผสมวันที่16กุมภาพันธ์65กำหนดคลอดกับ26พฤศจิกา65นะครับพี่น้องเอาอันนี้กับลูกที่ใดครับ
ลูกในท้องลูกตัวที่3ครับผม
ในท้องลูกตัวที่3ในลูกตัว2นะครับพี่น้องเด้อ
ครับลูกเพิ่นสิมีนมติงนะครับผม
โอ้ลูกตัวนี้มีนมติงนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเลี่ยมตัวนี่งามเลยครับพี่น้อง
เลี่ยมตัวงามครับผม
ลูกของอเมริกา
นมติงนี่ว่าเกี่ยวเหี้ยครับ
แมน นมติงไม่มีปัญหาแล้วครับพี่น้องครับนี่เด้อ
ตื่นกล่อง
แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณ140บวกครับผม
40บวกนะครับพี่น้องครับ
40บวกอยู่แล้วพี่เนาะเดี๋ยว
ผู้ใดมักง้อบดคู่นี่เลยคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้เปิดไป 75,000ครับผม
2ได้3นี่ครับ
แม่นครับ2ใน3ครับผมเลยแบ่งเลยครับ
แบ่งเลยพี่น้อง
เนื้อหนังดีตัวหนังดีเบิดครับ
ผู้ใดมีอยากจะได้งัว3โตนะครับพี่น้องครับอันนี้2ได้3นะครับเด้อ75,000ตัวเนาะ
ครับผม
เอา
งามครับผม
ผู้ใดท่านทั้งท่านนะครับพี่น้องครับคู่นี้ซื้อ2ได้3 75,000แม่ทอง KF31 ครับบดจัด นี่นะครับเดี๋ยวพาเบิ้งทางไทยนะครับเนาะ นมนี่ของแม่นี่บ่มีติงนะครับพี่น้อง
มีครับผมมีตะลูกครับผม
มีตะลูกด้วยครับพี่น้อง
จะไปหาหมู
อย่าเขาของน้ำมูลแล้วพี่น้อง
เนื้อตัวดีดีครับผม
บ่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวเด้อผมมานี่ ให้เบิ้งกีบเบิ้งเล็บแข้งขานะครับเนาะบ่มีปัญหาบ่มีตำหนินะครับคุณ
บ่มีครับผม
นี่แหละหู
สั้นๆมีตะลูกมีนมติงครับผม
ครับผม หมองเงินบ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ
ครับ
หางบ่ดอกบ่แซมพ่วงหางบักยาวเลยเด้อครับตัวแม่นี่เนาะพี่น้อง คู่ต่อไปครับผม
กูนั่นครับยิน ไปแล้วไอ้เพิร์ด
ไปอีกแล้ว เอาติพาเบิ้งตัวนี้อันนี้งวดท้องงวดแม่ลูกครับ
งวดทองไอ้งวดแม่ลูกครับแม่ทองครับผม
โอ้งวดแม่ลูกนะครับพี่น้องครับแต่ว่า
ไล่ตอนลูกมา
เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ตอนลูกมากันครับลูกกันหนาคือกันนะครับตัวนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเรียนมาแล้วคุณนะครับเนาะ ลูกตัวใหญ่แล้วมาเบิ่งว่าลูกของพ่อตัวไหนครับ ตัวใหญ่ๆยาวๆเลยพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไล่เบิ้งทางนี้ อ่ะ นี่ นี่แหละครับ
เอาขอได้ยินตัวเนี้ยละ
นี่นะครับเดี๋ยว นำเบิ้งงวนหน่อยกันพี่น้องครับ ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูกของสติงเล่ครับแม่ทองแดงอลังการครับผม
ลูกสติงเลแล้วก็แม่ท้องกับแดงอลังการนะครับพี่น้องครับเอานี่ลูกสติงเลนะครับเด้อ เกิดวันที่17พฤศจิกา64นะครับสติงเล่นะครับเนาะเดี๋ยวผมตอนง้อไป แม่ท้องกับแดงอลังการนะครับพี่น้องครับเอาผสมวันที่9กันยาเอ้ยเว้น เดี๋ยวเด้อ ผสมกุมภา65นะครับวันที่9นะครับเนาะกำหนดคลอดกับ19พฤศจิกา65นะครับมันสู้กับตาบดีปานใดพี่น้อง อันนี้ก็ซื้อ2ได้3คือกันนะครับพี่น้องครับเอาลูกจักเดือนแล้วก็ไล่เบิ่งเอาตามที่ผมอ่านให้นะครับพี่น้องหูสั้นๆขอบดำ
ครับผม ลูก
ตัวนี้เป็นตัวยาวๆเด้อครับพี่น้องครับลูกมันนี่จิ้มดำๆนะครับเนาะ
ครับ ลูกเงาครับค้นหาเงี้ยครับผม
ค้นหางกับบักไง
ครับ
พ้องหางกับบักยาวลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกสองครับผม
แม่ลูกแรกลูกสองนี่เด้อครับเด้อนะลูกแรกยืนอยู่ข้างนั้นเนาะครับเนาะคู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ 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 คู่นี้เปิดไว้125,000ครับผม
125,000อันนี้คืองัวซื้อ2ได้3นี่พี่น้องแล้วก็โตงามพร้อมนะครับเนาะนี่เขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
นี่เขาเพื่อล้นธรรมชาติตัวนี้
ล้วนธรรมชาติครับผม
เนาะเดี๋ยวผมมองไกลๆกันพี่น้องครับ
ครับล้วนธรรมชาติครับ
น่าจะล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะนี่ เอานี่แหละเบิ้งไกลๆเลยครับพี่น้องตัวยาวๆเด้อครับพี่น้องครับเนื้อหนังกันนี่แหละย่นๆนี่แหละครับผม
เงาเงาครับเงาใหญ่
นี่เอา นี่นะครับเด้อ ตัวแม่นี่สูงถึง140ยุ่นมั้งครับนี่
ครับถึงครับพี่
ประมาณ140 นะครับพี่น้องครับจิ้มดำๆ142ได้อยู่ว่าสั่นพี่น้องครับ
ครับ เพิ่นวัดมาได้142อยู่ครับผม
นมกะซี่หัวอยู่นะครับแม่เพิ่นเนาะ นี่ซื้อ2ได้3ครับผม เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ
ครับ
นี่อยากได้อยากเห็นตัวจริงมาเบื้องหน้าคอกอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับนี่เด้อ ขอบหูดำๆนะครับเนาะนี่รูปร่างหน้าตาครับผมแข้งขาดำๆกีบกับบ่มีปัญหานะครับดีๆสั่นๆอยู่นะครับเนาะ ถือว่าเป็นอีกคู่พี่น้องครับน่าสนใจน่าต่อรองไหมครับพี่น้องเอา นี่แหละครับผมเมืองมุมนี่เนาะ
ต่อมาเลยครับผม <laughs> ครับแม่ลูกครับผมครับ
ตัวต่อไปครับ ต่อมาเลยนะครับพี่น้อง เราจะไล่แม่ลูกให้หมดก่อนนะครับเนาะเอาคู่ใดคู่ผู้หนึ่งบ่
ครับ ครับคุณครับพี่
โอ้คู่นี่พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งลูกเด้อครับเด้อกล้ามเนื้อไทยกับหนังย่อยๆนี่บ่รู้ว่าลูกพอใดเด้อ
งวด 3 เดือนหนึ่งครับพี่
3 เดือน
แม่นครับ
นะ
แข้งขาบอกง่ายครับ
เบิ้งกล้ามเนื้อตัวนี้ครับพี่น้องครับลูกพ่อใดครับนี่
ครับ ตัวนี้ลูกล็อกโคครับผม
ร็อกโคนะครับพี่น้องครับนี่
ครับผม งวด3 เดือนหนึ่งพี่
ร็อกโค668อายุประมาณ3 เดือนเดี๋ยวอันมือเกิดให้นะครับเนาะ
ครับ
ในนี่บ่เขียนมือเกิดนะครับแต่ว่าประมาณ3 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับ
8เดี๋ยวเด้อ
ขังเครื่องกับพี่เนาะนี่
นะข้างเทิงนี่ครับพี่น้อง
ครับ มันผสมครับ
8มิเดี๋ยวเด้อ อันนี้8 มีนา 65นะครับพี่น้องเกิดเดือนมีนาเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่เด้อแม่ไอเป็นลูกที่ใดของแม่เพิ่นครับ
ตัวนี้ครับลูกสองครับผม
ลูกที่สองนะครับแม่ก็ยังน่าจะท้องว่างอยู่หรอพี่น้องครับลูกมันเพิ่งหน่อยๆอยู่
ครับ
ตัวนี้สูงใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องตัวแม่เพิ่นนี่
ใหญ่ครับแม่150
น่าจะได้เด้อครับพี่น้องครับ150น่าจะได้นะครับเนาะ
คุณเหรอครับผม ครับ
ไปสิพาเบิ่งทางนี่คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ผมเปิดไว้85ครับผม
85,000เด้อครับพี่น้องครับ
ครับว่าเอาหอดแสนพี่เอานี่ครับมันตัวใหญ่เลยครับผม
ตัวใหญ่ๆนี่หนังข้อครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่เบิ่งกล้ามเนื้อเนาะ นี่แหละ
บ้าตัวใหญ่ดีครับว่า3 เดือนนุ่ม
ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
กล้ามเนื้อบักหลายเลยผู้ใดมักสายกล้ามเนื้อนะครับเนาะ แข้งขากับบักย่างใหญ่เลยแหละครับพี่น้องครับ นมแม่กับซี่หัวอยู่เด้อครับเด้อพี่น้อง
ครับผม
แม่150น่าจะได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละผู้ใดมักคู่นี่นะครับเด้อคู่ใหญ่ๆนี่พี่น้องครับ คู่ต่อไปครับผม
ครับผมครับผม
ตัวนี้ก็เด็ดคือกันครับพี่น้องครับ
ครับ
ทั้งคุณลูก นี่นะครับเด้อ หามุมถ่ายกันพี่น้อง ทั้งพี่ไปแล้ว ออกทางนี้
<laughs> เอาให้พี่เอาพ้น
เอาคู่นี่กับลูกสวยคือกันครับลูกไอ้พ่อตัวไหนครับนี่
<laughs> ตัวนี้พอ68ครับผม
ลูก KF68 นะครับพี่น้องครับเป็นลูกของ KF68 นะครับเด้อ เกิดวันที่2 เดือนกุมภาพันธ์ 65นะครับพี่น้องครับก็น่าจะประมาณ เท่าไหร่ละ 3-4 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับ4 เดือนครับผม4 เดือนครับ
นี่เด้อแม่ไอ้ลูกที่ใดของแม่เพิ่นครับ
ตัวนี้เป็นลูก2ครับผม
ทางคุณลูกไปเดี๋ยวจะถ้าเห็นจะชัดลูกที่2นะครับเด้อ
ครับ
ลูกที่2นะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่ๆแดงๆเลยครับผม นี่นะครับเกิดจากแม่ตัวนี้แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
แม่นี่
145เด็ก
145บวกครับผม
น่าจะได้145บวกนะครับพี่น้องครับตัวนี้นมกะบ่มีติ่งกันมาครับตัวนี้
ครับผม มันมีครับผม
หางบ่ดอกบ่แซมนะครับผมพี่น้องเอาอยากจะได้ตัวนี้มาเลือกมาชมเอาเลยนี่แหละเดี๋ยวให้เบิ้งลูกคักๆครับ นี่บัวจัดเขาบ่ท่านเห็นดอกพี่น้อง
ครับ
นี่เด้อ คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
คู่นี้ผมเปิดไว้125,000ครับผม
125,000แมวว่าท่านผสมนะครับตัวนี้เนาะ
ครับยังครับผม
นี่นะครับเด้อพี่น้องใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ
แต่ว่าแม่มันนั่น สีคมๆลูกแล้วครับผมมันบ่ชัดผมเลยบ่ได้ทับ
โอ้ กำลังสิเป็นสัตว์นะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เอา นี่แข้งขาดำๆเลยนะครับพี่น้อง อยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับผมเอามาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับเด้อมาเป็นลูกเอา
<laughs>
<laughs> นี่นะครับเด้อ เห็นชัดป่ะพี่น้องสีดำๆเลยนะครับเนาะ เอาเบื้องข้างนี่ครับผม นี่ จากเอสารคามฟาร์มวัวครับพี่น้องครับเอาใครเห็นแล้วก็สามารถมาเยี่ยมมาชมได้ครับมาคู่ใดมักตัวใดก็เลือกเอาพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ ต่อไปครับผม
เอาแม่ท้องครับพี่วันนี้ครับผม
บัดนี้แม่ท้องใส่ใหญ่นะครับเด้อตัวบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้อง
ครับ ใหญ่ครับครับผม
ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้ง ตัวนี้นะครับเด้อนี่เอาเบิ้ง ส่วนหน้าก่อนนะครับเนาะ โอ้ดำๆสันๆตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับ KF68 ครับผม
ท้องกับ KF68 นะครับพี่น้อง
7 เดือนนะพี่บุญชูครับผม
ท้อง7 เดือนคือท้องใหญ่เลยนะครับท้องแก่แล้วครับผม
ครับ ครับ
สูงนี่150กว่าแน่นอนครับผม
ครับ
เกือบ160 ท้องกับกาเลตนะครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดให้ผสมวันที่14
สดครับ
พฤศจิกา64นะครับเนาะคลอดกับ29 สิงหา65ลูกที่ใดก็ครับ
ตัวนี้ลูก2ครับผม
ลูกที่2นะครับพี่น้องตัวบักใหญ่เลยเด้อครับตัวนี้
ครับ ใหญ่เลยครับผม
นี่อย่างใหญ่เลยเด้อตัวนี้ครับผม นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้11ครับผม
110,000ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ต้องมาเบิ่งตัวจริงก่อน
ครับ ท้อง 7เดือนเลยครับผม
ท้อง7 เดือนกาเลตครับผม
ครับ
นี่นะครับเด้อหางบักยาวบักลามเลยครับพี่น้องครับจิ้มดำๆนมทางนี้ก็สี่หัวอยู่นะครับเนาะ นมสี่หัวนี่แหละส่วนหน้าตาครับพี่น้องครับ เอานี่เด้อ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ110,000ครับผม นี่เด้อครับเด้อเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับ เบื้องเต็มโตครับผมนี่
เงาใหญ่
ยาวใหญ่สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ขับสูง ครับ สด
บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับผม
นี่รูปร่างหน้าตาครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้คือว่าตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อเอา
ครับ
มักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเลือกมาชมเอาตำหนิไม่มีครับผม
เชื่องเลยครับ
นี่แหละครับวัวท้องตัวต่อไปครับตัวไหนครับ
ครับตัวนี้นะครับผม
ตัวเด็กหัวโล้นนี่เป็นป่ะครับนี่
ครับ
ตัวนี้หัวโล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวอ้วนใหญ่ๆเลยตัวนี้ท้องกับพอไดครับผม
ตัวนี้ทองกับเดอะล็อกครับเป็นลูกตัวนี้เป็นลูกของสติงนี้นะครับพี่
ตัวนี้ลูกสติงเลมีใบให้พร้อมนะครับตัวแม่เพิ่นนี่แล้วก็ท้องกับเดอะร็อกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
เอาตัวนี้เป็นลูกของสติงเลเดี๋ยวผมจะอ่านเมื่อเกิดในใบให้นะครับเด้อ เกิดวันที่5 พฤศจิกา61นะครับพี่น้อง บัดนี้ตัวนี้ท้องกับ เดอะร็อกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
KR 515
6 เดือนแล้วพี่ตัวนี้
อันนี้ท้อง ผสมวันที่14 เดือนธันวา64นะครับกำหนดคลอดกับ21 เดือนกันยา65นี่นะครับเนาะเอาตัวนี้เลยอันนี้ลูกที่ไหนครับนี่
ตัวนี้ลูก2ครับผม
ลูกที่2 เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวนี้ผมเปิดไป 99,000ครับผม
อันนี้บ่ถึงแสนนะครับพี่น้องครับงัวทองกับเดอะร็อกเปิดไว้
ครับผม ครับ
99,000สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง145บวกคุณพี่เนาะ
สูง145บวกนะครับเนาะ
ครับแผ่นหลังบอกไงเลยพี่
แผ่นหลังบอกไงนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ
แผ่นหลังบอกไงเลยครับ
เอาไอ้โอ้ทั้งพี่กับนี่ทั้งพี่
เมื่อละทองครับ ยิน ไปลูก
นี่นะครับเด้อ นี่พี่น้องครับ
ไงหนาครับผม
บักใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะมาเลือกมาชมเลย
ครับ หนาครับ หาว
นี่ นี่แหละรูปร่างหน้าตาครับผมเห็นชัดบ่ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่ ชัดเลยครับพี่น้องนมกะ บ่มีติ่งนะครับเนาะตัวนี้นมสีหัวอยู่เด้อครับผมผู้โลพี่น้อง
ครับสีหัวครับผม ครับ เขาว่ามันง้อสาวเลยครับง้อตัวนี้ครับขันบ่บอกครับผม
คืองัว ปาดงัวสัตว์ตัวนี้ลึกบักคักเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ลึกๆเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่ถ่ายปูดๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ถ่ายใหญ่ๆเลย เอาตัวต่อไปครับผม
ครับผมเอานี่ครับผม
ตัวนี้
ครับ
อันนี้งัวสาวป่ะครับนี่
หัวสาวครับผม
งัวสาวตัวนี้สีแดงคักๆเด้อพี่น้องครับนี่
ครับ เป็น
งัวสาวตัวนี้ท้องคือกันป่ะครับนี่
ท้องครับผม
ท้องพอใดครับผม
ตัวนี้ท้อง31ครับเป็นลูกของล็อกกี้ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกของร็อกกี้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
YZ10/1 นี่แหละร็อกกี้หุ่นคือกันเลยครับพี่น้องสีคือกันเลยตัวนี้เกิดวันที่2 ตุลา 63นะครับพี่น้องครับแล้วก็ท้องกับ KF31 เด้อพี่น้องครับตัวนี้เอาเป็นท้องสาว ผสม1 เมษายน 65กำหนดคลอดกับวันที่6 มกราคม น่าจะ66ด้วยครับพี่น้องครับอันนี้เป็นอาจจะเขียนผิดนะครับเนาะผสม1 เมษายน 65คลอดมกราคม
ครับ
66ครับผมตัวนี้สูง140เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้144 145ครับผม
144ถึง 145ได้ตัวนี้เป็นงวดที่สีแดงจัดนะครับพี่น้องครับแล้วก็
ครับ ครับ
จิ้มนี่ดำทุก เครื่องบดนี่ดำทุกส่วนครับนี่จิ้มดำๆขอบหูดำๆนะครับเนาะ นี่ นะครับพวงหางพวกเล็บพวกกีบนะครับเนาะ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ 79,000ครับผม
ตัวนี้ 79,000นะครับเด้องวท้องสาวนะครับตัวแดงดีตัวใหญ่พร้อมครับพี่น้อง
ครับ
แข้งขาดำๆเลยนะครับเนาะ คนอยากเขาคอกนี่ส้นหน้าครับผมนี่
<laughs>
รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ แข้งขาบ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องครับ
งัวผสมตั้งแต่อายุ16 เดือนนะครับงัวตัวนี้
โอ้ครับผม
ครับ
นี่นะครับเด้อใครอยากจะได้มาเลือกเอาครับพี่น้องครับเอา
ครับ
ตัวต่อไปครับผม
เอางัวเท้าเลยครับพี่ครับผม
บัวเทานะครับอู้
ครับพูดละพูดละพูดหาวครับพูดละ
คนหาวได้ออกคอกไม่พี่น้องครับเพิ่งกระจุงออกมา
ครับไม่ได้ออกคอก
อันนี้งัวเทาหัวโล้นนะครับเด้อ
ครับ
มาเบิ่งว่าท้องพอใดแล้วครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็งัวท้องคือกันนะครับเด้อ
ครับตัวนี้ท้องพริกแดงครับผม
ท้องพริกแดง SK 581นะครับพี่น้อง ผสมวันที่20 มีนา65กำหนดคลอดกับ25 เดือนธันวาปี65นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ลูกที่2เนาะ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกกันมั้งครับโอ้ลูกแรกครับพี่น้องครับ
แม่สาวครับผม ครับแม่สาวครับ
งัวสาวลูกแรกนะครับเด้อตัวนี้
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้140มันใหญ่กว่าตัวนี้ครับ
145ได้ป่ะ
แม่ 145ครับผม
เอา 145พี่น้องครับ
มัน ใหญ่กว่าตัวนี้ครับ
ตัวใหญ่ๆหยกๆเลยครับพี่น้องครับ
ครับ เอา140บวกพี่เนาะครับผมเพราะว่าตีต่ำๆให้เลยครับมันเกิดใหญ่ใหญ่กว่า
ครับ ตัว ครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวนี้เปิดไป77ครับผม
77,000นะครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้งัว
ครับ งัวเท่าตัวงามอีดีครับ
ตัวนี้งัวเท้าเบื้องเนื้อหนังข้อครับพี่น้องครับนี่
ครับ <laughs>
ย้อยๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
รูปร่างหน้าตาเขาให้ได้เรียบร้อยแล้วหูกับบ่ยาวแล้วครับผม ดูชัดๆกันไปเลยนะครับพี่น้อง หลังตรงมาคักนะครับเด้อตัวนี้พี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งทั้งท้ายทั้งหางเนาะ
ครับ
นี่แหละครับจิ้มดำๆเลยนะครับเนาะ นมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องอันนี้ค้นหางไงอยู่ด้วยครับ
ง่ายครับผม
นี่
คนหางง่ายเลยครับ
เอา 77นะครับเนาะ
<laughs> ใหญ่ก็มือผมเลยครับ
นี่ ใหญ่บ่ครับพี่น้องเอาตัวนี้อยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งมุมกว้างๆแน่เนาะ นี่แหละจากเอสารคามฟาร์มวัวครับผม ตัวนี้สดๆสีแดงใหม่ๆนะครับเนาะ หรืออยากจะได้ตัวหัวหล่นลึกๆตัวนี้เนาะ นี่มันนี่มีมาให้แค่นี้มันบ่ครับ
อีกตัวสุดท้ายครับพี่
โอ้ท่านเห็นหมดอยู่ด้วยครับพี่น้องครับเอา
นี่ครับอีกตัวสุดท้ายครับผม
ทางนี้นะครับเด้อ
ครับ
อันนี้เอาออกมาใหม่เด้อครับพี่น้องอันนี้ก็งัวทองคือกันนะครับ
แม่ครับก็ทองครับผม
ตัวนี้ทองครับพอได้ครับ
ทองครับไอ้สีประดูครับผม SK ครับสาย
นี่นะครับ
SK ครับผม
ไอ้ KF72 นะครับพี่น้องไอ้สีประดู่นะครับเนาะเอา ผสมวันที่
พูดละ พูดละ
2 กุมภาพันธ์ 65นะครับเด้อกำหนดคลอดกับ19 พฤศจิกา 65ตัวนี้ก็140 บวกแล้วล่ะครับพี่น้องครับ เป็นลูกที่ได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกสองครับผม
ลูกที่2อยู่ในท้องนะครับเด้อนาๆลึกๆเลยนางย่นๆยุ่ยๆนะครับเนาะ
ครับกกค้างบักแง่เลยพี่
คือกินดีแท้ตัวนี้อ๋อเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ <laughs> ตัวนี้ผมเปิดไปอยู่ 69,000ครับผม
ตัวนี้69,000นะครับพี่น้องครับ
ครับผมงามครับตัวนี้ครับ
69,000เอานั่งหนาๆเบิ่งเงาหางรถครับผม นี่มักตัวใดชอบตัวใดเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้ออยากเห็นตัวจริงมาชมหน้าคอกได้เลยนะครับเนาะ หางกับว่าดอกนมกับซีหัวอยู่แล้วครับพี่น้องครับเอานี่แหละเรียบให้เบิ่งไกลๆเลย
ครับ
นี่แหละครับผม
ตั้งข้อครับผม
นี่ตั้งข้อใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ครับ
เอานี่บ่มีปัญหาแล้วครับพี่น้องขาตัวขาถอนบ่มีนะครับเด้อ
ครับ
อยากได้ตัวใด
งามอีกครับกกหางไงหนาครับเนื้อ
ครับ
หนังตัวนี้ดีครับพี่
มาเลือกเอาเลยพี่น้องครับมักตัวใดนะครับเด้อจากเอสารคามฟาร์มวัวครับบัดนี้หมดแท่นมั้งครับบัดนี้
เนื้อหนังหนาเลยครับผม บัดแท้แล้วครับผมมัน
หมดแท้ครับพี่น้องเอามีให้เลือกหลากหลายนะครับเด้อแม่ทองแม่ลูกแพ็ค2ได้ 3
บ่ยอมเข่ายิน
คุ้มสุดตัว
วันละเพื่อหาวันอยากออกคอก
อยากว่าขอเพิ่งเดียวคอกข้างหลังนี่ เอาจังในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ